สัตวแพทย์อาสา จส.100
ค่ะวันนี้นะคะจะคุยกับทาง สัตวแพทย์หญิงดร.ลาวัณย์ จันทร์โฮมซึ่งอาจารย์เป็นหัวหน้าสวนงูสถานเสาวภาสภากาชาดไทยค่ะเรื่องของงูเห่าอันนี้พูดถึงงูเห่านะไม่ได้พูดถึงนักการเมืองนะคะงูเห่าพ่นพิษภัยไกล้ตัวจริงหรือค่ะอาจารย์หมอคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของงูเห่าเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนมีฝนตกบางทีจสรได้รับแจ้งบ่อยเหมือนกันนะคะอาจารย์หมอคะว่ามีงูเข้าบ้านหรือว่าอะไรต่อมีอะไรนะคะแต่ว่าวันนี้สำหรับที่อาจารย์หมอจะมาให้ความรู้กันว่า
ค่ะ
มันเป็นภัยไกล้ตัวอย่างไรแล้วก็กับข่าวก่อนหน้านี้ที่มีเป็นคุณยายแกไป
ค่ะ
ตีงูเห่า แล้วมันก็พ่นพิษใส่ตานะคะอยากให้คุณหมอเล่ารายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าภาพรวมถ้าพูดถึงชนิดงูเห่าพ่นพิษในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
หรือพูดถึงชนิดของงูเห่าในประเทศไทยดีกว่า เรามีทั้งหมด3ชนิดในประเทศไทย มีเพียงชนิดเดียวที่ไม่พ่นพิษ แล้วก็ชนิดพ่นพิษเนี่ยมี2ชนิด
ค่ะ
ชนิดที่คุณยายในข่าวเนี่ยเรียกว่างูเห่าพ่นพิษสยาม ซึ่งจะพบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเป็นงูที่มีการปรับตัวในสภาพแวดล้อมได้ดี ก็เลยพบได้ทั่วไป ส่วนอีกชนิดนึงเนี่ยจะพบทางภาคใต้ก็คืองูเห่าพ่นพิษสีทองอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พวก2ชนิดที่เป็นชนิดงูเห่าพ่นพิษเนี่ย ก็คือความสามารถของเขาเนี่ยไม่ต้องถึงกับ ไปเหยียบแล้วโดนกัด แต่ถ้าเราไปคุกคามเขาเหมือนในกรณีในข่าวที่คุณยายไปตีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคาม
อ๋อ
เขาก็เลยมีความสามารถงูชนิดนี้เขาจะมีความสามารถในการพ่นพิษได้ไกล 1-2 เมตรอะค่ะ
โอ้โห หมายถึงว่าถ้าเขาอยู่ของเขาเขาก็อยู่ของเขาไปถ้าเราไม่ไปยุ่งไม่ไปอะไรเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาไปมันก็จะไม่มาทำร้ายคนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชนิดงูทุกชนิดไม่ว่ามีพิษหรือไม่มีพิษเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเป็นสัตว์ที่ ค่อนข้างจะหลบซ่อนตัว ทีนี้การที่คนเราไปพบเห็นงูเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่1เขาออกหาอาหาร
ค่ะ
2ออกผสมพันธุ์ 3เราต้องคำนึงถึงว่า ระยะที่ช่วงหลังๆเนี่ยบ้านเมืองมันขยายออกไปในพื้นที่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยเก่าของงูเขาอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การพบเจอกันระหว่างคนกับงูก็เลยเพิ่มมากขึ้น
อืม
ค่ะ ทีนี้ที่ พิธีกรถามมาน่ะถูกต้องค่ะ ถ้าเราพบเห็นในระยะไกลที่ไม่ได้แบบ รู้สึกว่าเขาอันตรายกับเรา แต่ภาพรวมหมอก็คิดว่าคนมักจะกลัวงู แล้วก็จะมีสองประเภทคือกลัวแล้วหนี
ค่ะ
กับกลัวกลัวแล้วจะไปตีอย่างเงี้ยค่ะทีนี้จะไปตีเนี่ยถ้ากรณีเป็นเหมือนเคสคุณยายเนี่ย
อื ม
คุณยายอาจจะรู้ว่าเป็นงูเห่าก็เลยจะฆ่าเพราะกลัวว่ามันมีพิษ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมากัดทีนี้การที่พื้นที่นั้นเนี่ยบางทีเราต้อง อาจจะต้องรู้ข้อมูลนิดนึงอย่างสมมุติภาคกลางเนี่ย ภาคกลางหรือภาคอีสานภาคกลางเนี่ยจะมีปนกันทั้งงูชนิดไม่พ่นพิษกับพ่นพิษ
ค่ะ
แต่ส่วนภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอแต่ชนิดพ่นพิษเป็นหลัก
อืม
ทีนี้ถ้าพื้นที่ที่เรารู้แล้ว เราเห็นแล้วแล้วเรารู้ว่าเป็นงูเห่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่มีความสามารถในการจับ ก็แนะนำให้เลี่ยงดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะว่า งูทุกชนิดเมื่อเขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคามเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมป้องกันตัว
ค่ะ
ในกรณีของงูมีพิษก็คือการกัดหรือการพ่นพิษใส่
อืม ค่ะ
ส่วนงูไม่มีพิษเนี่ยก็จะมีการอาจจะมีการเลียนแบบ ให้เหมือนกับ
เออ
ดูแล้วเหมือนงูมีพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่นี้ในข่าวที่เราได้ดูกันก็เป็นคุณยายอยู่ที่อ่างทองบอกว่า งูเนี่ยมันมาแล้วก็มันก็จะมากินแมวที่คุณยายเลี้ยงไว้คุณยายก็เลยคว้าไม้มา แล้วก็ใช้ฉมวกแทงที่ตัวงูแล้วก็ใช้ค้อนทุบหัวงูแล้ว
ค่ะ
งูมันก็เลยพ่นพิษทีนี้อย่างที่อาจารย์หมอบอกว่าระยะในการพ่นของมันเนี่ยต้องอยู่ที่ระยะห่างเท่าไหร่คะมันถึงจะเข้าสู่ร่างกายคนได้อ่าค่ะ
คือในระยะกระชั้นก็ได้หรือระยะไกลที่สมมติว่าเราเอาอะไรไปปาหรือไปกระตุ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเขารู้สึกว่าเขากำลังถูกคุกคามในกลุ่มงูเห่าพ่นพิษเนี่ยจะชูคอแผ่แม่เบี้ยแล้วก็พ่นพิษออกมาได้ทันทีเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป้าหมายเขาหลักๆก็คือเข้าสู่ในตาศัตรูเช่นคนสุนัขแมว
อ๋อ
ในกรณีข่าวหมอเข้าใจว่าไม่น่าจะได้ไปกินแมวนะคะเพราะจาก
ค่ะ
ขนาดของงูชนิดนี้ ยกเว้นลูกแมว
ค่ะ
ถ้าลูกแมวกินได้
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าแม่แมวตัวใหญ่ๆเนี่ย
ไม่น่า
ไม่น่าได้แต่เข้าใจว่าแมวเนี่ยแมวหรือสุนัขเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เขาค่อนข้างไวกับ สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในบ้าน
ค่ะ
แล้วถ้าเลี้ยงแล้วไว้เป็นตัวเตือนภัยให้เราเนี่ยก็จะดีในระดับหนึ่งว่าเวลาเขาขู่หรือเขาเห่าอะไรเนี่ย
อืม
ให้เราสังเกตว่าเอ๊ะตัวอะไรงูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ชำนาญก็อาจจะไปตามใครมาช่วยดูทีนี้ในกรณีของที่หมอว่าไม่น่าจะกินได้เนี่ยเพราะว่างูเห่าพ่นพิษสยามหรืองูเห่าพ่นพิษสีทองเนี่ย ขนาดเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง
อืม
การกินเหยื่อของงูเนี่ย เวลาอ้าปากกินเหยื่อเนี่ยเขามักจะประมาณแค่ไม่เกิน10 เท่าของ ขากรรไกรบนล่างที่จะอ้าได้อะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าแมวของคุณยายใหญ่สัก
ไม่น่า
2 กิโลขึ้นเนี่ยมันน่าจะเกินขนาดที่เขากินได้อะค่ะเข้าใจว่าแมวอาจจะเห็นงูแล้วก็แบบเข้าไป
อ๋อ สู้กัน
งูนี่ใช่
อ่า
งูกับแมวนี่เขาก็จะไม่ค่อยถูกกันเหมือนกันค่ะ
อ๋อคุณยายก็คงเห็นเหมือนกับงูมาก็เลยคิดว่างูอาจจะแบบมากินแมวอะไรประมาณนี้ก็เลยบุก
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะคุณยายบอกว่าเป็นคนไม่กลัวงูก็เลย เอาฉมวกเนี่ย่แทงที่แล้วก็ค้อนเนี่ยทุบหัวงูงูก็เลยพ่นพิษเข้าลูกตาคุณยาย
อ่าใช ก็ในพื้นที่อ่างทองนี่จะมีทั้งชนิดพ่นพิษกับไม่พ่นพิษอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องหมั่นสังเกตเพราะว่าถ้าในกลุ่มพ่นพิษที่พบทางภาคกลางเนี่ย มันจะมีสีสันลำตัวค่อนข้างผันแปรสูงนะคะทั้งสีดำสีดำสลับขาวเป็นปล้องๆหรือสีกระดำกระด่าง
ค่ะ
ที่บางพื้นที่เขาจะเรียกงูเห่าปลวกอะไรค่ะ
อ๋อ
หรือบางพื้นที่จะออกเป็นสีขาวแล้วมีสีดำแต้มประปรายทีนี้ ที่เรามักจะจำกันว่างูเห่ามักจะแผ่แม่เบี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีดอกจันอยู่ด้านหลังแม่เบี้ยอย่างเงี้ย
อยู่ที่หัว ค่ะ
ค่ะทีนี้ในกลุ่มงูเห่าพ่นพิษเนี่ยลายดอกจันเขาจะเป็นรูปวงแหวนเป็นเหมือนตัววีอะค่ะ
ค่ะ
ตัววีในอักษรภาษาอังกฤษหรือตัว U หรือตัว H หรือไม่มีลายดอกจันเลย
ค่ะ อ๋อ ถ้า
ทีนี้
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่ อาจจะพอเขาแผ่แม่เบี้ยประจันหน้ากับเราเราอาจจะได้ เอาอาจจะไม่มีเวลาสังเกตดอกจันแต่
ใช่ใช่
หมอขอให้สังเกตว่าเอ๊ะพื้นที่เราเนี่ยมันมีการ พบแพร่กระจายงูกลุ่มนี้นะถ้าเราไม่ชำนาญหรือว่าอย่างคุณยายถ้าชำนาญแล้วพบเจอบ่อยคำแนะนำคือถ้าจะจับหรือจะอันนั้นเขาจริงๆหรือตั้งใจจะฆ่าเขาจริงๆเนี่ย คืองูเขาก็ต้องป้องกันตัว
ค่ะ
แต่เราเองถ้าเรารู้แล้วเราไม่กลัวก็ถ้าทันสักนิดหาอะไรปกป้องบริเวณดวงตาเราอะค่ะเช่นถ้ามีแว่นมีอะไรที่กันลมหรือแว่นสายตาก็พอใช้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
หรือเป็นโล่อะไรที่แบบว่าเราจะเข้าไป จับหรืออะไรงูเนี่ยสามารถป้องกันในระยะที่ถ้าเขาพ่นมาเนี่ย กันเฉพาะดวงตาของเรา
ค่ะ
เพราะว่าพิษงูกลุ่มพวกที่พ่นพิษเนี่ยถ้ามาโดนผิวหนังหรือมาโดนเสื้อผ้าอะไรเราเนี่ย ที่ไม่มีบาดแผลเปิดนะคะ
ค่ะ
จะไม่เป็นอันตราย
อ๋อค่ะ
รีบรีบล้างน้ำเอาถอดเสื้อผ้าตัวนั้นซักก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาคือถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าตามเนี่ยจะเป็นอันตราย
ค่ะ อาจารย์หมอคะสงสัยตรงนี้ที่อาจารย์หมอบอกว่างูเนี่ยเขาจะพ่นพิษเข้าดวงตาหมายถึงว่าเขาตั้งใจที่จะพ่นพิษเข้าลูกตาคนหรือว่ามันเป็นจังหวะที่โดนลูกตาคนพอดีอะคะ
มันเหมือนสัญชาตญาณเขามีเป้าหมายว่า จุดของคนที่จะทำให้มัน เขาสามารถหนีได้แล้วมองไม่เห็นเขาอ่ะเหมือนเขาก็รู้ว่าจุดนี้แหละ
อ๋อเหรอคะหรือ
ก็คือจะพยายามพ่นแล้วความแม่นหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะไปที่ใบหน้าคนนะคะ
อ๋อค่ะ
และทีนี้มันพุ่งไปเป็นกระจายอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางส่วนมันก็เลยจะเข้าตาทีนี้ถ้าระยะใกล้อย่างคุณยายอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนมันเป้าหมายมันใกล้มากพุ่งไปทั้งสายเนี่ย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
มันก็ไปที่ตา คือมันเหมือนสัญชาตญาณของสัตว์เขาก็รู้เหมือนกันว่าไอ้ศัตรูตัวเนี้ย
จุด จุดอ่อนอยู่ตรงไหน
ถ้าจะทำให้มองไม่เห็น
ค่ะ
ฉันจะได้หนีได้ก็คือตาดีกว่า
โอ้
เป็นหลักยายสุนัขแมวที่มา ที่คลินิกสัตวแพทย์กรณีโดนงูเห่าพ่นพิษส่วนใหญ่ก็คือพ่นเข้าตาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ถูกกัดนะคะค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยอาจารย์หมอคะคือช่วงที่งูเห่าเนี่ยเขายังไม่แผ่แม่เบี้ยเนี่ยเราสามารถสังเกตเห็นไอ้จุดที่เป็นดอกจันอยู่บนตรงหัวมันไหมคะ
เห็นนะคะ ในงูเห่าชนิดไม่พ่นพิษ
ค่ะ
งูเห่าไทยก็จะเห็นเป็นวงแหวน มีชั้นนอกกับชั้นในเหมือนลูกตาอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงบริเวณหลังคอ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรามองระยะ คือจริงๆถ้าไม่กลัวหรือว่าลดความตื่นกลัวของตัวเองได้เนี่ยหมอ ระยะปลอดภัยหมอแนะนำในโครงการที่เราฝึกอบรมจับงูให้กับบุคคลภายนอกเนี่ย
ค่ะ
เราจะบอกเลยว่าระยะปลอดภัยจริงๆเนี่ยครึ่งเมตรถึงครึ่งเมตรขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถสังเกตงูได้เลยแบบเงียบๆไม่ทำเสียงดังบนพื้นในกรณีที่งูอยู่บนพื้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณยืนสังเกตถ่ายรูปอะไรได้เลย
โอ้
คือจริงๆพวกนี้อยู่กับ เจ้าตัว ถ้าเราสามารถลดความตระหนกได้อะค่ะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้หมอก็เข้าใจว่าบางคนถ้ากลัวเราก็แนะนำยากคือเขาจะหนีก่อน
มา อย่าเลยดีกว่า อืม
แล้วบางทีก็จะไม่สังเกตอะไรเห็นแต่ว่าสีดำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ในงูเห่าพ่นพิษเนี่ยมันมีทั้งสีดำสีดำสลับขาว
ค่ะ
ทีนี้ดำสลับขาวบางทีก็ไปสับสนกับงูกลุ่มอื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
มันก็ต้องมีจุดสังเกตหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ก็เรียกว่าต้องเป็นผู้ที่ค่อนข้างชำนาญหน่อยถึงสามารถที่จะแยกแยะได้ขนาดนั้น
แต่ถ้า ทีนี้คำแนะนำในการ ถ้าอยากรู้แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้แบบชัดเจนอย่างเงี้ยก็เราอยากจะส่งมาสอบถามเราถึงบอกว่า
ค่ะ
<laughs> พยายามให้แบบเห็นทั้งตัวแล้วในระยะที่ชัดเจนหน่อยไม่ใช่เป็นแค่เส้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเห็นแค่หางเงี้ยบางทีมันเดาแล้วมันก็ไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ เรียนถามอาจารย์หมอค่ะในกรณีที่ถูกงูมันพ่นพิษใส่แบบนี้นะคะการปฐมพยาบาลสิ่งแรกที่เราจะต้องทำณตรงนั้นเนี่ยคืออะไรบ้างอะคะ
หาน้ำสะอาด เช่นก๊อกน้ำหรือถ้าในบ้านติดมีน้ำเกลือสำหรับการปฐมพยาบาลทั่วไปไว้อะค่ะ
ค่ะ
เปิดล้างเอียงด้านตาที่โดนพิษหรืออาจจะโดนทั้งสองข้างเนี่ย
ค่ะ
ให้เอียงศีรษะแล้วเปิดน้ำก๊อกทะล้างในตา
ค่ะ
แต่อาจจะต้องพยายามลืมตาให้น้ำเข้าไปในตาให้ได้มากที่สุด
อ่า ค่ะ
หรืออาจจะให้คนมาช่วยถ่างตาแล้วล้างให้มากที่สุดแล้วในระหว่างนั้นก็เตรียมที่จะไปสถานพยาบาลนะคะ
อืม
แล้วถ้าทำได้คือแล้วก็พยายามให้ทำคือ ผู้ที่ถูกงูพ่นพิษใส่ตามันจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่เข้าใจพยายามอย่าขยี้ตานะคะเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มให้
อ๋อ กระจายเหรอคะ
กระจายพิษกระจายเข้าไปในตาได้ในส่วนลึกๆแล้วก็ทำให้ เกิด พิษรุนแรงในดวงตาอาจจะทำให้ตาบอดได้อะค่ะ
โอ้โหค่ะพิษจากงูถึงแม้ว่าจะได้รับปริมาณมากน้อยแค่ไหนแต่โอกาสที่จะทำให้ตาบอดได้เนี่ยเป็นไปได้
มีโอกาสถ้าเราไม่รีบ ล้างน้ำให้ แบบให้มากที่สุด
ค่ะ
เท่าที่จะทำได้แล้วก็ ถ้าไม่ได้อยู่คนเดียวเพื่อนหรือคนในบ้านก็อาจจะช่วยกันล้างแล้วก็รีบเตรียมตัวไป พบแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแพทย์เนี่ยเมื่อถึงโรงพยาบาลเขาก็จะล้างตาให้ตามแบบของแพทย์อีกอาจจะมีเครื่องถ่างตา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำเกลือ เป็นขวดๆเนี่ยล้างแบบล้างให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็จะวินิจฉัยว่าระดับความรุนแรงเราได้รับพิษระดับไหนอาจจะมีทั้งให้ยากลับไปถ้าดูแล้วแค่เยื่อบุตาแดงไม่ได้กินลึกเข้าไปในลูกตาหรือแก้วตาเนี่ยก็อาจจะได้รับยา
ค่ะ อืม
ไปกินที่บ้านหรือไปป้ายตาที่บ้านแต่ถ้าลายรุนแรงหมออาจจะแอดมิดไปดูอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
1-2 วันค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอคะแล้วระยะเวลาที่เราจะมีตอนตั้งแต่เราถูกงูเนี่ยมันพ่นพิษเข้าตาจนไปถึงหาหมอเนี่ยเราต้องไปถึงภายในเวลาเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าปลอดภัยที่สุดเราสามารถมีเวลาได้นานขนาดไหนอะค่ะ
ที่แนะนำให้ล้างตาก่อนเนี่ยก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ค่ะ
มันก็จะช่วยชะลอแล้ว เจ้าตัวด้วยก็คือต้องพยายามไม่ขยี้ตา
ค่ะ
ให้อดทนไว้แล้ว มันถ้าถึงหมอจะไม่ระบุเป็นเวลาค่ะ
ค่ะ
ให้ถึงเร็วได้มากที่สุดอะค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเงื่อนเวลาเกี่ยวกับการพ่นพิษหรือถูกกัดเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ชัดเจนว่าผู้นั้นเขาได้รับพิษมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
แต่เราจะพยายามบอกว่า ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ถูกต้องแล้วรีบไปให้เร็วที่สุดหรือ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นไปได้เราพยายามเช็คว่าสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านเรากรณีเกิดเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสามารถโทรไปบอกล่วงหน้าได้ไหม
ค่ะ
แล้วเรารีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลที่สามารถรักษาตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างต่างจังหวัดเป็นพวกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าต้องเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ยังไงที่ คนที่โดนพิษจะต้องไปอะค่ะ
เข้าใจว่าถ้าใกล้ระดับหมู่บ้านก็ต้องคงต้องไปรพสต.แต่ทีนี้ถ้ารพสต.บางที่หมอเข้าใจว่าเขาก็จะมี ประสบการณ์เพราะว่าอยู่ใกล้ชาวบ้านที่อาจจะประสบเหตุแนวนี้
ค่ะ
มาบ่อยๆก็อาจจะมีความชำนาญอาจจะสปสช.จะเป็นคนที่กระจายเซรุ่มไปตาม โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศไทยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาน่าจะมีบันทึกหรือรายงานว่าพื้นที่นี้อาจจะมีการเจอ
ชุกชุม
ชนิดไหนชุก
อืม
เขาก็อาจจะมีสต็อกเก็บไว้ให้แล้วก็รพสต.ถ้าที่หมอเคยออกพื้นที่ไปดู
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ห่างไกลมากเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีรถฉุกเฉินที่สามารถส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ถ้าเขาไม่สามารถรักษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่า
น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะถ้าอยู่ในพื้นที่เรียกว่าต่างจังหวัดก็เข้าไปที่รพสตก่อนได้แต่ทีนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพค่ะอาจารย์หมอคะ คลินิกสามารถไหมคะ
คลินิก ถ้าเขารู้แง่ในเชิงการรักษาหมอคิดว่า บุคลากรทางการแพทย์มีความสามารถในการดูแลได้อะค่ะแต่ทีนี้ถ้าหวังผลเรื่องอาจจะต้องใช้เซรุ่มไหมอันนี้ในกรณีของ
ค่ะ
งูเห่าพ่นพิษเข้าดวงตาเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ค่อยเห็นว่าต้องใช้เซรุ่มนะคะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็คือการสามารถล้างพิษออกให้ได้มากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เพราะมันเหมือนกับ ที่เมื่อสักครู่หมอบอกว่าเขาถ้าเขาพ่นพิษเข้าผิวหนังเราแล้วไม่มีบาดแผลเนี่ย
อืม
ก็คือไม่เป็นไร
ค่ะ
ทีนี้ดวงตาบังเอิญมันเป็นเยื่อบุที่มันเปิดนิดนึง อาจจะเป็นมีเส้นเลือดฝอยเข้าดวงตา
ค่ะ
เข้าดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราสามารถล้างได้มากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยได้อะค่ะ
อืมค่ะ ก็คือว่าถ้ามีคลินิกอยู่ใกล้เนี่ยเราสามารถที่จะไปที่คลินิกได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลประจำหรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆได้หมดเลย
ถ้าคิด ทีนี้ ใช่บางคนอาจจะกังวลว่าโอ้โหกว่าจะไปโรงพยาบาลคิวก็ยาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะรถ
เอาที่อันนี้เป็นที่เข้าใจเหมือนกันค่ะแล้วก็รถติดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอา คลินิกแล้วให้ชัดเจนว่าเราถูกสัตว์มีพิษพ่นตาใส่โดยอาจจะเป็นงูเห่าพ่นพิษ
ค่ะ
ให้ช่วยล้างตาให้เราหน่อยสมมติว่าถ้าที่บ้านไม่สามารถทำได้แล้วคลินิกอยู่ใกล้มากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไปทำที่คลินิกให้เร็วที่สุดก็ได้ค่ะ
ก็ อืมค่ะค่ะแล้วเรื่องของเราต้องถ่ายภาพงูไปให้คุณหมอดูด้วยใช่ไหมคะหรือว่าแค่สามารถบอกเล่าอะไรก็ได้
ถ้ากรณีโดนพ่นพิษเข้าตาเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ
เป็นกลุ่มงูเห่าพ่นพิษแน่นอน
งูมีพิษ อืม
ไม่ควรเสียเวลาแล้วก็ญาติไม่ควรไปยุ่งกับงูตัวนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
อาจถ้ากังวลอาจจะตาม หน่วยกู้ภัยให้มาค้นหาให้แล้วรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านให้เร็วที่สุดดีกว่าเพราะว่าถ้าญาติมัวไปหาคนป่วยก็
ค่ะ อืม อาจจะ
ลังเลยังไม่ได้ปฐมพยาบาลตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
แล้วญาติไปหาถ้าเจอเดี๋ยวโดนอีกคน เลยไม่รู้ใครจะช่วยใครอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะงูที่เขาพ่นพิษเนี่ยบางทีเขายังมีพิษเหลืออยู่นะคะไม่ได้พ่นได้ครั้งเดียวแล้วจบ
นั่น อืม ค่ะ
ยังพ่นได้เป็นระยะระยะอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อแล้วการ
เพราะว่าต่อมพิษมันคือต่อมน้ำลายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีการวิวัฒนาการมาเป็นต่อมพิษอะค่ะ
อ๋อค่ะ มันสามารถสร้างพิษคือหลังจากพ่นไปแล้วมันสามารถสร้างพิษขึ้นได้มาอีกนานแค่ไหนคะช่วงระยะห่าง
ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนต่อมน้ำลายเราเนี่ย
ค่ะ
ก็คือสร้างได้ตลอด
อ๋อ
น้ำลายเราออกตลอดน้ำพิษเขาก็ออกตลอดเพียงแต่ว่า ต่อมพิษเนี่ยมันจะเก็บสะสมน้ำพิษไว้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
เป็นกระเป๋ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พ่นออกมาเรื่อยๆเหมือนเราฉีดสเปรย์ออกมาจากขวดที่เราเก็บอะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแนะนำว่าถ้าโดนพ่นพิษใส่ตาเนี่ย ต้อง อนุมานไว้ก่อนเลยว่าเราโดนแล้ว
ค่ะ
อาจจะต้องรีบตามญาติหรือใครที่สามารถพาเราไปโรงพยาบาลเพราะในขณะนั้นคนที่โดนเนี่ยอาจจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันคือเขาก็ต้องพยายามหลับตาหรือขยี้ตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่แนะนำค่ะ
ค่ะ อืมเป็น ค่ะเป็นธรรมชาติของคนเรียนถามอาจารย์หมอเรื่องของ นอกจากงูเห่าพ่นพิษที่ดวงตาแล้วคำถามอาจจะเดิมๆค่ะอาจารย์หมอคะ
ค่ะ
เมื่อถูกงูเห่ากัดเนี่ยนะคะวิธีการปฐมพยาบาลอันนี้ไม่ใช่ตาแล้วถ้าเป็นตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะวิธีที่ถูกต้องในการปฐมพยาบาลณตอนนั้นเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ จะไม่แนะนำให้ทำวิธีการขันชะเนาะแล้วนะคะไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ ทำเหมือนกับนักกีฬาพันผ้าแบนเอจนะคะ
อ๋อ
พันผ้ายืดก็คืออาจจะ พัน ถ้าล้างจุดที่ถูกกัดได้ล้างน้ำสะอาด
ค่ะ
แล้วรีบพันผ้าทับไปตรงบาดแผลที่ถูกกัดก่อนแล้วก็พันขึ้นมาเหนือบาดแผลไม่ต้องแน่นมาก
อ๋อ ค่ะ
ทำเหมือนเราเข้าเฝือกอะค่ะหรือนักกีฬาที่เขาพันผ้า
ค่ะ
เวลาเขาแข่งกีฬาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หาไม้ดามหรือ ลดการเคลื่อนไหวบริเวณส่วนนั้นให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ ลดการเคลื่อนไหวอันนี้ไม่ต้องกลัวว่าที่เราได้รับ บอกต่อๆกันมาว่าเดี๋ยวพิษมันจะเข้าสู่หัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรัดให้แน่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ค่ะไม่ใช่ก็คือถึงได้
ค่ะ
แนะนำว่าไม่ว่าจะโดนงูพิษหรือไม่แน่ใจชนิดของสัตว์
ค่ะ
การปฐมพยาบาลคือเราจะไม่แนะนำวิธีขันชะเนาะแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นในกรณีงูพิษที่มีผลต่อระบบเลือดเนี่ย
ค่ะ
การที่เราไปทำขันชะเนาะเนี่ย เลือดมันจะมีทั้งเลี้ยงกับเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายเราโดยเฉพาะบริเวณบาดแผลถ้าเราไปรัดแน่นเนี่ย ก็คือมันจะไม่มีเลือดไปเลี้ยงส่วนนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ไปที่แค่บาดแผลมันไปส่วนอื่นเช่นปลายนิ้วปลายเท้าเราเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าเลือดไม่ไปเลี้ยงเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด เหมือนกับไปกักพิษให้อยู่บริเวณนั้นแล้วบวกกับเลือดไม่ไปเลี้ยง
อ๋อ
เลือดส่วนดีไม่ไปเลี้ยงร่างกายส่วนปลาย
ค่ะ
ก็จะทำให้ เกิดอาการเน่า
อ๋อ
ทั้งส่วนปลายมือปลายเท้า
ค่ะ
ที่ถูกกัดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยให้แค่พันผ้า
ค่ะ
แน่นกระชับพอสมควรเพื่อแค่ลด การแพร่กระจายของพิษ หรือชะลอแค่นั้นนะคะ
ค่ะ
คือยังไงเราไปห้ามเลยไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ เป็นแค่ชะลอพิษให้ช้าแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะพอไปแล้วก็ต้องคือต้องจดจำว่าไอ้ลักษณะงูที่มันกัดเราอะไรเนี่ยลักษณะเป็นยังไงตัวประมาณเท่าไหร่สีอะไรยังไงคือให้ข้อมูลคุณหมอให้มากที่สุดเพื่อคุณหมอจะได้
ถ้าจำได้ อย่างว่าดีค่ะให้จดจำให้ได้ให้มากที่สุดแต่ไม่ต้องพยายามไปจับงูค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ถ้าเสียเวลาแล้วจะเป็นการสุ่มเสี่ยงให้ถูกกัดเพิ่มหรือถูกพ่นพิษใส่ตาเพิ่มเนี่ยไม่แนะนำค่ะ
ค่ะ
ให้รีบไปโรงพยาบาลแต่ถ้ากังวลว่างูยังอยู่ในบ้านก็คือให้ตาม
แท กู้ภัยดีกว่า
ผู้คนที่ชำนาญมาจัดการให้แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็พาคนไข้ส่งโรงพยาบาลดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าช่วงนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่มันเยอะเหลือเกินนะคะ
ค่ะค่ะ
ในบางพื้นที่คือเจอแล้วจับไปแล้วเอาเดี๋ยวมาใหม่อีกแล้วอะไรแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะก็วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอมากเลยนะคะ
โอ ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จส.100